ที่ สองศูนย์หกทับสองห้าหกหก ศาลจังหวัดพัทยา ลงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ด้วยนายสราวุธ สุธาพจน์นะครับ ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐาน ร่วมกันปล้นทรัพย์ โดยมี คนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วย โดยใช้ยานพาหนะ หรือเพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุมข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัว ว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพ เราชื่อสราวุธ สุธาพจน์นะครับ เคยถูกจับตามหมายจับนี้ไหม ไม่เคยนะครับ
เราชื่อเล่นชื่อเวีย ฟิว
มีหมายจับจาก
ลุกลุกลุก
ศาล หมายจับที่
ลุกยืนลุกยืน
สองศูนย์หกนะครับ
เขียวเขียวยืนงั้นถูกแล้ว
เออลุกยืนเฉยๆเออ
สองห้าหกหก ศาลจังหวัดพัทยา ลงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก ด้วยนายวันชนะกีกายต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ โดยมีคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วย โดยใช้ยานพาหนะ เพื่อกระทำความผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้นการจับกุม ข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้ กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ เขาชื่อวันชนะกีกายนะ เคยถูกจับตามหมายจับนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ
เนี่ยเดี๋ยวพาตัวไปไป ของของไทย
จับที่ สองศูนย์เจ็ดทับสองห้าหกหก ของศาลจังหวัดพัทยาลงวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองห้าหกหก ด้วยนายนครินทร์แต้เตียวนะครับ ซึ่งต้องหาว่ากระทำผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์ โดยมีคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วย โดยใช้ยานพาหนะ เพื่อกระทำผิด หรือพาทรัพย์นั้นไป หรือเพื่อให้พ้น การจับกุมข่มขืนใจผู้อื่นให้พ้น
ขึ้นไปแล้ว
ผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่กระทำการใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ เอานักเรียนแต้เตียวนะครับ เคยถูกจับตามหมายจับนี้ไหมครับ ไม่เคยนะครับ ชื่อเพื่อนชื่อเล่น นิว
นิว เอาทั้งสามคน
เอาลง
จากการสอบ รถของผู้เสียหาย